นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องไฟเสน่หาจำยอมตอนที่ยี่สิบหก คำพูดของนิ่มนวลทำให้เขาได้คิด ถึงมันจะแค่จากแง่มุมเดียวก็เถอะ แต่นิ่มนวลลงทุนแก้ไขให้เขาด้วยตัวเอง อย่างเช่นเรื่องของนารีที่มีคนใส่ความทั้งที่ของก็ไม่ได้หายแต่มีการปลอมเปลปลอมลายเซ็น ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าทั้งนิ่มนวลและปรวีก็อาจยังตกอยู่ในอันตราย เรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นใจ แม้ว่ามันจะเป็นความเห็นเพียงเท่านั้น ไม่มีหลักฐานที่สามารถจะมองเห็นได้ แม้แต่นารีเองก็ยังไม่เชื่อว่าคนที่ดีต่อเธอมาตลอด จะเป็นไปได้ว่าจะเป็นดาหวัน เพราะนารีก็ไม่เคยพูดถึง และเขาก็ไม่เคยล่วงรู้ถึงขนาดนี้ มันจะเป็นไปได้หรอ อัยเรศเดินออกมาที่ฟาร์มเพราะเป็นห่วงคนรัก ยิ่งมารู้ข่าวแบบนี้เข้า เขาเห็นปรวีกำลังคุย พูดคุยหยอกล้ออยู่กับจุ๊บจิ๊บเมื่อทุกคนเงยหน้าขึ้นจากงานแล้วมาพบเขาจึงต่างรีบยกมือไหว้เจ้าของฟาร์ม พวกเขาทำความเคารพเจ้านาย เขายิ้มรับทุกคนก่อนที่เขาจะเข้ามาหาปรวีอย่างจงใจที่มองเขาด้วยความไม่เข้าใจเช่นกัน ดูเหมือนเขาจะโกรธหรืออาจจะแค่หงุดหงิด ได้เวลากลับกันแล้ว เขาบอกกับเธอ เธอก็แค่ทำหน้าหงิกอะไรกันคะ ฉันเพิ่งจะมาถึงเองนะ เขาโอบไหล่ของเธอเหมือนต้องการให้เธอเชื่อฟังในสิ่งที่เขาพูด แม้จะมีข้อโต้แย้งก็ขัดใจคนตัวโตไม่ได้ ในเมื่อเขาพยายามดึงตัวของเธอออกไป คล้ายกับเขามีเรื่องไม่สบายใจ เมื่อเห็นจากสีหน้าของเขา ไปก่อนนะจ๊ะจุ๊บจิ๊บ เธอหันไปลารุ่นน้อง ใบหน้าของเธอหงิกนิดๆอีกฝ่ายยิ้มแย่ๆ เพราะเคยได้ยินข่าวว่าเพื่อนรุ่นพี่เป็นคนสำคัญของเจ้านาย เพิ่งจะมีวันนี้นี่แหละที่เธอได้เห็นกับตาของตนเองแล้วว่าไม่ใช่เรื่องข่าวลือ จ้าพี่ปอน สวัสดีค่ะเจ้านาย เขาโบกมือ เขายกมือขึ้นโบกเป็นการตอบรับก่อนจะจับจูงมือเล็กให้เดินตามเขาไปอย่างไม่อิดออด เขายังไม่ยิ้มทำให้ปรวีนึกกังวล เพราะช่วงหลังมานี้เขาไม่เคยหงุดหงิดใส่เธอเลย แต่วันนี้เขากลับดูแปลกๆ กระทั่งเดินเกือบจะถึงบ้านพักของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ยังไม่ยอมพูดอะไรกับเธออีกเลย เธอจึงขืนมือเอาไว้ ชายหนุ่มจึงขมวดคิ้วแล้วหันมามองหน้าเธอ พอเห็นใบหน้างดงามจ้องเขากลับอย่างไม่เข้าใจ ใบหน้าจึงที่ขึงเครียดก็ค่อยๆคลายลง มีอะไรคะ ฉันทำอะไรให้คุณโกรธอีกหรือไง คำถามเวียงๆจากคนหน้าหงิกทำให้เขายิ้ม เปล่า แค่หิวข้าว แม่บ้านที่จ้างมาทำกับข้าวไม่อร่อย ปอนทำอร่อยกว่า ได้ที ได้ทีเข้า คนหน้าหล่อก็อ้อนเมีย ทำเอาคนสวยที่ง่า หน้าเคยหงิกเกิดอาการเขิน อยากกินไก่ต้มน้ำปลาฝีมือเมีย น้ำจิ้มอร่อยอร่อย เขาอ้อนเสียงอ่อน ทำให้เธอโกรธไม่ลง ต้มนานหน่อยนะ บอกเสียงอ่อน ก่อนจะทำปากยื่นๆ รอได้ เขาโอบเอวเล็กกระชับก่อนจะหอมแก้มนวลอีกฟอด ทำให้เธอโกรธเขาไม่ลง ช่วงนี้เขาหวานจนเธอเริ่มจะเอียน แต่เธอก็ยังไม่เชื่ออย่างสนิทใจหรอกว่าเขาจะยังดีกับเธอไปได้อีกนานแค่ไหน อีกไม่นานเขาก็คงจะเบื่อเธอ เหมือนที่เขาเคยทำกับผู้หญิงคนก่อนๆของเขานั่นแหละ คิดอย่างนั้นแล้ว ผ่านให้หัวใจที่เคยพองฟูห่อเหี่ยวลง แต่มันก็ใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยเสียเมื่อไรกัน สีหน้าที่หม่นลงของเธอทำให้เขาสังเกตเห็นอาการเป็นอะไรไป เธอเงยหน้าขึ้นมาเหมือนจะนึกได้ และรีบส่ายศีรษะไปมาเพราะไม่อยากให้เขารู้ กำลังกะเวลาต้มไก่น่ะสิ เธอบอกแล้วรีบเดินนำหน้าเขา แต่เขาทำได้ดีกว่านั้น เมื่อเขาก้มลงแล้วรวบร่างของเธอ จับเธอพาดบ่าของเขาก่อนจะวิ่งเข้าบ้าน ส่งเสียงส่งผลให้ปรวีกรีดร้องด้วยความตกใจที่จู่ๆเขาก็เล่นพิเรน ส่วนคนตัวโตก็หัวเราะร่วนที่แกล้งให้เธอตกใจได้ เสียงหัวเราะที่มีความสุขของทั้งสองประสานกันดังลั่น จนคนได้ยินต่างโผล่ออกมาดู และหนึ่งในนั้นก็คือขจี ที่ได้ติดตามปรวีมาอยู่ที่นี่ด้วย เธอยิ้มอย่างอารมณ์ดี เตรียมรายงานผู้จ่ายเงินเดือนของผู้สอดส่อง อัยศูนย์จ้าง ให้เธอคอยตามดูพฤติกรรมลับหลังของ ของท่านว่าไอ้ลูกชายตัวดีมันแอบทำไม่ดีลับหลังท่านหรือไม่ ส่วนเงินเดือนประจำเธอรับจากอัยศูนย์อยู่แล้ว และสัญญาใจว่าจะเป็นเพื่อนกับปรวี แบบนี้เธอคงมีข่าวดีๆให้อัยศูนย์เสียแล้ว เพราะอัยเรศกำลังทำในสิ่งที่เขาได้สัญญากับบิดาของเขาเอาไว้จริงๆ เวลาเล่นจบลงแล้วเขาวางร่างบางลงที่ครัว ขณะที่ขจีหัวเราะเบาๆเพราะไม่เคยเห็นเจ้านายหนุ่มอารมณ์ดียิ้มเต็มสีหน้าได้ขนาดนี้ สองสาวทำครัว แต่คนที่ต้องละสีหน้าแววตาแห่งรอยยิ้มขึงเครียด เขาต้องจัดการเรื่องนี้ เขายอมรับว่าเขาไม่อาจเฝ้าดูปรวีได้ด้วยตัวของเขาเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ เพราะงานของเขาและเขาต้องหาวิธีทำให้คนที่เขารักปลอดภัยที่สุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าที่จะทำได้ เขาจึงต้องเอาเรื่องที่เขาสงสัยไปปรึกษากับเพื่อนสนิทที่มีความคิดเห็นเรื่องนี้และพอจะช่วยได้ เขาอยากได้วิธีที่จะปกป้องคนที่เขารัก แม้จะเสี่ยงอันตรายมากก็ตามที แม้จะต้องใช้เงินไปมากแค่ไหนเขาก็ยอมเสีย ทว่า เรื่องราวกลับเงียบกริบ เกือบเดือนมาแล้วที่ข่าวคราวของดาหวันเงียบหายไป ดาหวันออกจากโรงพยาบาลแล้ว และอยู่ในเมืองไม่ได้อยู่บนเกาะ จนอัยเรศคิดเอาเองว่า เขาคงหมดห่วงไปเสียแล้ว และนิ่มนวลอาจจะคิดเดาเหตุการณ์ผิดพลาด และคิดไปเองก็ได้ เรื่องของดาหวัน เพราะเขาถามจากโกมินลูกน้องคนสนิท ก็ยังตอบย้ำชัดว่าเขาได้อยู่กินกับดาหวัน เหมือนคนรักทั่วไป ท่าทางที่ตอบกลับมาของโกมินแม้จะไม่ค่อยสบายใจนัก เรื่องที่คนรักของเขายังมีอารมณ์ไม่ค่อยปกติ คงเป็นเพราะโดนข่มเหงจิตใจทำให้ชีวิตของเธอมีมลทิน และต้องใช้เวลาการรักษาจากหมอเฉพาะทาง ซึ่งทำให้อัยเรศค่อยๆไว้วางใจว่าปรวีคงจะปลอดภัยจากดาหวัน บางทีสองทรชนร้ายที่ยังอยู่ในตารางอาจจะเป็นคนร้ายตัวจริงก็เป็นได้ แต่เขาไม่มีวันรู้เลยว่าตอนนี้ดาหวันกำลังรอเวลาเหมือนภูเขาไฟที่กำลังรอวันจะปะทุ เธอยังคงใจจดใจจ่อรอให้โกมินเผลอ แล้วเธอจะกำจัดเสี้ยนหนามของชีวิต คนที่ทำให้ชีวิตของเธอ ต้องพังพินาศลง และแล้ววันนั้นก็มาถึงเมื่อโกมิน ต้องพาลูกทัวร์ ไปเที่ยววันที่เธอจะออกจากบ้านของคนรักได้โดยที่เขาไม่ได้ให้คนคอยเฝ้าดู วันนี้วันที่เธอบอกกับเขาว่าเธอสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง และวันที่เธอหยิบมีดที่อยู่ในครัวออกมาพกติดตัวก่อนที่เธอจะออกไปหาเหยื่อที่เคยหลุดรอดเงื้อมือไปจากอสูรร้าย และเธอจะไปหานางมารหัวใจที่คิดจะแย่งผู้ชายที่เธอหมายปอง อ้าว ดาหวัน นารีเอ่ยทักอดีตลูกน้องที่มาหาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยที่บ้านพักยามวิกาล ดาหวันยิ้มหวานให้นารีที่ไม่รู้ ที่มาที่ไปว่าจู่ๆทำไมดาหวันจึงโผล่มา และเธอก็รู้ข่าวเรื่องที่ดาหวันถูกขืนใจ จึงรู้สึกใจคอไม่ดี เสียงทักทายดังขึ้นไม่นานก่อนจะมีเสียงกรีดร้อง เพราะคมมีดที่ดาหวันพกติดตัวมานั้นจงใจแทงใส่คนเคราะห์ร้ายโดยไม่ทันตั้งตัว หลายแผลก่อนที่ คนมาดร้ายจะตรงไปยังบ้านของเจ้านายหนุ่ม พร้อมร่างกายที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือด ของเหยื่อคนแรก หล่อนยิ้ม อย่างหมายมาดหลังจากเห็นปรวีมารหัวใจของเธอทางด้านหลัง ซึ่งกำลังอ่านหนังสือเรียนอยู่ที่ห้องรับประทานอาหารของบ้าน มีดที่ชุ่มไปด้วยโลหิตถูกเงื้อขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มมาดร้ายของเพชฌฆาตก่อนที่มันจะค่อยๆถูกปักลง บนเรือนร่างของปรวี จบแล้วนะคะ ไฟเสน่หาจำยอมตอนที่ยี่สิบหก ตอนนี้อยากจะใส่เอฟเฟกต์เนาะ แบบอยากจะใส่ดนตรีลงไปให้แบบรู้สึกตื่นเต้น <laughs> แต่ทำไม่ได้ <laughs> พากย์ก็คือการพากย์เนาะ ทุกอย่างคือสิ่งที่เร็วทั้งหมด <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อ่า ฝากติดตามเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาลงประมาณนี้แหละ หนึ่งถึงสาม ตอนนะคะ ต่อวัน เนาะ อันนี้ตาก็ อ่า เขียน เขียนด้วยตัวเองนะคะ วันต่อวันเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีกี่ตอน ก็ ลองติดตามวันพรุ่งนี้ดูดูค่ะ อันนี้จะลงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเนาะ ลองติดตามวันที่สามสิบนะคะ อาจจะมีตอนจบ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตอนที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้านะคะ ต้องลองแต่งดูค่ะ เพราะว่าอย่างว่านะปากกากับกระดาษมาอยู่ในมือ ก็เลยยังไม่รู้ว่า จะ จบตอนไหนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist นะคะ แล้วก็ อ่า เขียนข้อความมาพูดคุยกันได้ อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินจ่ายหนี้จ่ายสินเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ